นี่ นางภาระ เดี๋ยววันนี้ประธานบริษัทกันและกันเนี่ยเขาจะมาสู่ขอลูกสาวฉัน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนูอ่ะ
แกก็ต้องออกไปข้างนอกไปซื้อของมาเตรียมทำกับข้าวไง
แม่คะไฮโซที่จะมาสู่ขอพอดเนี่ยหล่อไหมคะ
หล่อหรือไม่หล่อเนี่ยมันยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะคะลูกสาว เพราะว่ายังไงยังไงเขาก็เป็นไฮโซระดับผู้ดีมากแล้วปู่ของหนูกับปู่ของเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันมานานนาน หนูว่าถูกมั่นหมายไว้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ตายละทำไมพอถึงโชคดีขนาดนี้ล่ะคะเกิดมาก็ได้แต่งงานกับไฮโซเลยตายจริง
ก็แน่นอนสิจ๊ะลูกสาวคนสวยของแม่จ๋าหนูว่าก็ต้องมีชีวิตดีๆเหมือนแม่ไง ไม่เหมือนนางภาระนั่น มีแต่ความเฮงซวย เกิดมายังไม่เคยนำโชคอะไรสักอย่างเลย สะบัดสะบัด
แม่คะวันนี้พอสวยหรือยังคะ
สวยสิลูกสวยที่สุดในปัตตภีเลย
สวยเหมือนแม่จ๋าไงคะ
ผมก็สวยผมก็งามนะฮะ
แม่ มาแล้วแน่เลยค่ะต้องเป็นเสียงรถหรูแน่เลย
หรอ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 
พี่มุก ยืนอยู่ทำไมเปิดประตูให้หน่อยดิ
ไม่ว่าง ว่างก็ไปเปิดเองเด็ก
โอ๊ยอะไรไม่ได้เรื่องเลย แม่
ฮะ
ทำไมเป็นรปภ.คะไหนแม่บอกว่าเป็นไฮโซไง
หรอ ไม่รู้อ่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่ออตินะครับ มาคุยเรื่องมั่น ของฝากครับ กล้วยไข่ แล้ว ผู้หญิงคนไหนล่ะครับที่จะมั่นกับผม
เสื้อน้ำตาลค่ะ
คู่มั่น ที่คุณปู่ภราดรจัดไว้ให้ ต้องเป็นประธานบริษัทไฮโซไม่ใช่หรอ
อ๋อ คุณปู่ท่านมั่นไว้ก็ตั้งแต่สมัยพระเจ้าเห่าแล้ว แล้วอีกอย่างตอนนี้ครอบครัวผมก็ ล้มละลายไปแล้วครับ ผมก็เลยเป็นแค่รปภ.ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับ
ไม่เอาอะแม่ยังไงพอก็ไม่ยอมมั่นกับรปภต่ำๆแบบนี้อะไม่เอาอะเห็นแล้วขนลุก
ต่ำต้อย ต่ำต้อยต่ำต้อย เป็นแค่รปภ.จะมามั่นกับลูกสาวฉันเหรอ นี่มันดอกฟ้ากับหมาวัดชัดๆฉันไม่อนุญาต
งั้นแสดงว่าคุณนายจะยกเลิกงานมั่นใช่ไหมครับ
ไม่ยก ฉันแต่งเอง
เดี๋ยวก่อนคุณ เดี๋ยวก่อน คุณแน่ใจเหรอครับ ว่าคุณจะแต่งงานกับผม ผมเป็นแค่รปภนะ
กดดูคอมเมนต์เพื่อชมวิดีโอตัวเต็ม คลิกที่นี่เพื่อดูวิดีโอเต็ม เลื่อนลงมานิดหน่อยแล้วคลิกที่วิดีโอก็สามารถดูได้เลยนะ